พี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์สัปดาห์ที่สามเทศกาลปัสกา เราก็ยังเห็นบรรดาคณะสาวกทำงานอย่างไม่ลดละ ทุกวัน มีการประกาศพระวรสาร ทุกวันมีการรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย และบางครั้งปลุกคนตายให้ฟื้นได้ ใช่แล้ว เวลาที่พระเยซูเจ้าส่งสานุศิษย์ไปประกาศพระวรสาร พระองค์ให้อำนาจแก่เขา ให้ทำอัศจรรย์รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย และปลุกคนตายให้ฟื้นชีพ วันนี้เปโตรรักษาคนชื่อไอเนียส ซึ่งเป็นอัมพาตมา อัมพาตนอนบนแคร่มาแปดปีแล้ว หาย จากนั้น ท่านยัง นักบุญเปโตรยังคุกเข่าอธิษฐานภาวนา และปลุกหญิงที่ชื่อ อาทาบิธา ที่ตายแล้วให้ฟื้นคืนชีพ พระสัญญาของพระเยซูเจ้ายังเป็นจริงอยู่ทุกวันนี้ เราเห็นพระสงฆ์ภาวนา แล้วก็เจิมน้ำมันคนป่วย หลายครั้งมีการรักษาทั้งฝ่ายกายด้วย แต่การรักษาฝ่ายวิญญาณนั้นมีอยู่เสมอ ในพระวรสารวันนี้พูดถึงเรื่องของ การเลี้ยง มนุษยชาติด้วยพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้า เราเห็นมีคนทิ้งพระองค์ไป เพราะไม่เข้าใจ เขาคิดแต่ฝ่ายกายเท่านั้นว่า เขาจะกินเลือดกินเนื้อของพระเยซูเจ้านั้นเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด แต่เราท่านก็ทราบว่า พระเยซูเจ้าเป็นพระเจ้า พระองค์มีวิธีประทานพระองค์เองเป็นอาหารทิพย์เลี้ยงวิญญาณเราได้อย่างแนบเนียน คือ เมื่อแผ่นปังได้รับการเสกก็เป็นพระกาย โลหิต ที่ได้ที่เสกมาจากเหล้าองุ่นนั้นก็เป็นเครื่องดื่ม เราจึงเห็นว่าอาหารวิเศษ นี้ยังอยู่กับเราจนถึงเวลานี้และจะอยู่จนถึงวันสิ้นพิภพ ขอให้เราท่านจงขอบคุณพระเป็นเจ้าทุกๆวันนะครับ สำหรับพระวาจาก็ดีสำหรับ มิสซาที่เราได้รับในในที่ที่เราได้รับพระกายและพระโลหิตก็ดี ขอให้เราได้เข้มแข็งขึ้นทุกๆวัน สวัสดีครับ